เป็ดย่างห่านย่างแล้วก็หมูแดงที่ได้ Michelin Star นะคะ หืม อะไรหรอ
มึงอร่อยมากจนมี
อีเหี้ยตัวอะไรอ่ะ
แมงสาบ แมงสาบ
Oh my god, I I eat this for one. Actually, you should say sorry because I found cockroach in here. Good morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตื่นแล้วนะคะแล้วจะไปกินร้านบอกเลยว่าร้านเนี้ยชื่อว่าร้านยัดหลกนะคะพี่วินเขาเป็นคนหามานะคะเราจะไปยัดหลกเพื่อไปยัดแหลก ไม่มีใคร <laughs> ไม่มีใครตื่น อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปกันที่ร้านยัดหลกเลยนะคะเดี๋ยวแอมขึ้น location ไว้ให้ตรงนี้จ้า นี่นะคะ ร้านที่เราจะมากินนะคะ ยัดหลกรีสอร์ทนะคะ อยู่ที่เซ็นทรัลนะคะฮ่องกงเซ็นทรัล เดี๋ยวเราไปกินกันเลยจ้า ไม่รู้ว่าคิวยาวหรือเปล่า ร้านนี้นะคะ เขาได้เป็นมิชลินไกด์ด้วยนะคะ ให้ดูราคานะฮะ นี่ Roast Goose นะคะ half อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะคะ นี่เขามีสั่งแบบนี้ด้วยนะ Goose Leg นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะคะ Barbecue Pork and Crispy Pork Mix นะคะ สองร้อยสิบ เหรียญนะคะ ร้านนี้นะคะได้ Michelin Star สิบ ปีนะทุกคน consecutive year นะคะ สิบ ปีนะคะเลิศหญิงตอนนี้อาจจะถ่ายยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าแบบโต๊ะมันเล็กมากใช่ปะ แล้วเขาก็ให้คนมานั่งข้างๆกันอีกตอนแรกอะแบบมันหกที่นั่งก็จริงแต่ว่าแบบ มันเบียดมากแล้วคือสั่งอาหารเยอะมากไม่รู้จะวางไงตอนนี้ยังคิดอยู่ว่าจะวางกันยังไงนะฮะ แม่โดนอัดเข้าไปอยู่ในกระป๋อง เห็นป้ายป้าเห็นป้ายป้า ต้องกินกันแบบรักกันนะโต๊ะเล็กตะเกียบก็ยาก ขอช้อนส้อมได้ปะ กินแบบรักกัน ร้านนี้ก็คือ มีกระดูกแบบสุดแบบสับ หนังเป็ด
อร่อย วันแรกไอ้นี่ก็อร่อยอันนี้
เขาบอกว่าชอบวันแรกมากกว่า อันเนี้ย คือตะเกียบทำไมมันหยิบยากไม่รู้อะวันเนี้ย มันจะมีความมันสูงนะฮะ
อ่า
อ่า
ตอนแรกว่าจะไปกินเป็ดไง
กินหมูแดงดูหมูแดง หมูแดงวันนี้เฉยๆ ร้านที่กินลำบากที่สุดในทริป อาหารร้านนี้จะเป็นแบบมันๆนะ กระดูกเยอะๆ ใหญ่ๆ อันนี้ผักอะไรนะแม่ แลคตัส อันนี้ก็แลคตัสหรือผักกาดแก้ว ทำไมร้านนี้กระดูกมันใหญ่มากนะ แทบกินไม่ทันคนอื่นเขาเลยนะคะวันนี้ อันนี้ดัมพลิงนะฮะ ยังไม่ได้ลองกินว่าเป็นไงบ้างร้านนี้ อืม อันนี้อร่อย คุณแดง เขาบอกว่ายัดแหลกเพราะเราสั่งห่านเพิ่มอีกครึ่งตัวนะฮะ รอบนี้รู้สึกเป็นคนกินไม่สวยเลย เพราะว่ามันเบา เออ มาทานละ แล้วไก่ก็คือดีนะร้านเนี้ย
แม่ อาหารนะ
อืม เอาจริงนะ คราวหน้าไม่มาร้านนี้อีกแล้วนะ มันอร่อยนะ แต่ว่าแบบ รู้สึกว่ามันเบียดไปแล้วแบบบางทีสั่งอาหารแล้วแบบ คือคนข้างๆเขาก็กินไม่ลำบาก
แม่กูอยากรู้ว่าโต๊ะนั้นน่ะ
เออ
แกดูโต๊ะนั้นมีไว้ทำไม
มามาโต๊ะข้างๆก็กว้าง กูงง แล้วลองกินผักอันที่แม่สั่งมา อันนี้ผักอะไรคะแม่ ต้องเอากระดูกไปอย่างนี้นะฮะ โต๊ะมันเล็กมาก เดี๋ยวสัญญาว่าฉันจะซื้อสูตรจากฮ่องกงไปทำเอง ฉันนั่งกินทั้งวัน ฉันเปิดร้านแล้วนั่งกินเองเลย เดี๋ยวจะซื้อสูตรจากฮ่องกงไปเลยนะคะ
Gong Gong said he's inviting some
เดี๋ยวไปพัฒนาใช้กับห่านที่ไทยก่อน
families with young kids to this.
ถ้าอร่อยเปิดร้านเลย
Ask whether you and Gabby want to join.
จะได้ไม่ต้องนั่งเบียด เพราะทุกคนชอบกิน มากแล้วที่บ้านทุกคนชอบกินหมด
That's what I'm about to say too, but I think.
เพราะเป็ดย่างกับห่านย่างฮ่องกงอ่ะ จะไม่เหมือนที่ไทยนะทุกคน มันจะแบบ ดูดิ หนังมันกรอบเนี่ย อันนี้คือจานที่สองแล้วอะ ไม่ชอบกินอะไรฮะ
ห่านของร้านนี้ใช่ไหม
อืม
จริงๆไม่ชอบกินไก่ซีอิ๊วแต่ว่าจริงๆอ่ะ ไก่ซีอิ๊วฮ่องกงก็ยังไม่เท่าไหร่
ตอนแรกไม่ชอบเลยนะ
ใช่ห่านร้านนี้ดีนะ อร่อย แล้วก็ไม่เลี่ยนไม่เลี่ยนมาก
คือยิ่งยิ่งยิ่งกินยิ่งอร่อยอ่ะอาหารร้านเนี้ย ตอนแรกมันแบบไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
นี่ถ้าเกิด ถ้าไม่เกรงใจ
อร่อยมาก
หืม อะไรเหรอ
มันอร่อยมากจนมีไอ้ตัวนี้
อีเหี้ยตัวอะไรอ่ะ
แมงสาบ แมงสาบ
Oh my god I I eat this for one.
ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยว ร้านมิชลินหนึ่งดาวนะคะ ที่ฮ่องกง ดังเรื่องอาหาร ฉันเจอนี้หญิง โอ้ my god นี่ดูดิ
แล้วเธอกินมาหรือยัง
ฉันกินไปแล้วด้วยหนึ่งคำ แม่
Excuse me Excuse me
Excuse me. And how about this? Yeah, I eat one bite already. It's not okay at all. It's not.
ก็มันก็จะ
นี่แทบกินแมลงสาบ แมลงสาบ
เขาก็ไม่งงมาก เพราะ
ไม่แทบจะรายงานไปที่
เรา
Michelin Star เดี๋ยวแทบส่ง report ไป บ้าหรือเปล่าแทบไม่เคยในชีวิตนี้แทบไม่เคยกินน้ำซุปแมลงสาบ แล้วกูกิน dumpling ไปแล้วหนึ่งอัน
ใน dumpling ก็อาจจะมีอีกหนึ่งตัว
Oh my god ได้คอนเทนต์เฉย แล้วเขาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อร่อยถูกใจอนามัยที่ถูกลืม
<laughs> พี่วินบอกว่า อร่อยถูกใจอนามัยที่ถูกลืม งงมากจริง เจอแมลงสาบจากกินอร่อยอร่อยอยู่อะจบ
บางคนอ่ะ แต่ตอนนี้เริ่มไม่อยากกินแล้ว
อืม เริ่มกินไม่ลงละ ดับฝันวัน Michelin Star กินกลับไปกินจอยฮิงยังดีสักว่า
กับแค่นี้
ไม่มีคำขอโทษด้วยนะ คำสุดท้าย ร้าน Michelin Star ดับฝันเวอร์
นี่จ้าอันนี้ อันนี้จ้า ไม่หมายถึงเปียบพ่อเขาบอกว่าแบบเอาไว้ตรงเนี้ย
เขาบอกว่ามันไต่ไต่โต๊ะ ขึ้นมาเขาบอกว่าถ้ามันจะไต่โต๊ะขึ้นมา มันต้องผ่านจานพ่อ Excuse me, actually you should sorry to me because I found cockroach in the soup.
ฟังไม่รู้เรื่องหรอก
Actually, you should say sorry because I found cockroach in here. Actually, like, just say sorry, not just cancel. Cockroach in the soup is bad. ไม่มีอะไรเกิดขึ้น Sorry, sorry. <laughs> Cockroach in the soup ไปเลยจ้า คือกินกินอยู่ฉันตกใจ อยากจะรู้ว่าในซุปอ่ะ มีแทบกินคนเดียวปะหรือแม่กินด้วย
วินไม่ได้กิน
พ่อกินปะสรุปดวงเฮงฉันคนเดียว แม่น่าจะลองสักหนึ่งคำเนาะ
ของลูก
เพราะไม่ใช่ของลูก แบ่งแบ่งกันกิน อันนี้ยังมีต่อนะแม่บอกว่าอะไรนะ
แมงสาบมันต้มแล้วมันก็โอเค ความร้อนทำลายฆ่าเชื้อโรคหมดแล้วเข้าใจ
แม่จะกินไหม
แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่บอกแม่ว่าแม่ลองชิมสักคำป่ะ
เปล่า ไม่ใช่แม่ก็ไม่เห็นไง แม่แม่ไม่ชอบซุปอันนี้อยู่แล้วเนี่ย คนสั่งก็กินไง
ตอนนี้นะ <laughs> จะถาม Chat จี พี ที ก่อน ฉันมากินร้านอาหารชื่อดังได้ Michelin Star หนึ่งดาว แล้วฉันเจอแมลงสาบในซุป ฉันควรต้องทำยังไง มาแล้ว ได้รับ Michelin Star นั้นเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยครับ <laughs> กูรู้ค่ะ <laughs> ในชีวิตก็ไม่เคยเหมือนกัน ทำขั้นตอนเหล่านี้ได้ แจ้งทางร้านทันที แจ้งแล้ว ไม่ขอโทษ บันทึกหลักฐานเรียบร้อยแน่นมาก รายงานต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เดี๋ยวดูกันต่อว่าจะทำไงนะ ต่อน้องชายคนนะฮะ ดูว่าจะสงสารฉันไหม
วันนี้กินอาหาร Michelin Star หนึ่งดาวด้วย เพียบก็กินซุป
ซุป dumpling
ซุปแมงสาบมาเรียบร้อย
เป็นซุป dumpling มีแมลงสาบหนึ่งตัว <laughs> มันไม่ขอโทษฉันด้วยอ่ะเธอ มันบอกว่าโอเค cancel cancel แค่นี้มันไม่ขอโทษฉันด้วยฉันด่า ฉันด่าที่แคชเชียร์เลย เพราะบอกไม่ต้องหรอก
มันก็บอกว่าโอเค sorry sorry
แล้วฉันควรรายงาน report ไม่
ไม่ไกด์
ไม่ไม่ไกด์ Michelin Star สิบปีซ้อน
star เลยเว้ย
แล้วมันอร่อยมากด้วยห่านมันอ่ะ
มิชลิน เออ มิชลินไกด์สิบปีซ้อนแล้วก็ได้ star หนึ่งดาว
แล้วเป็นคนเดียวที่กิน <laughs> คนอื่นไม่ได้กินเลยอะโอเคสำหรับร้านยัดหลกนะคะ อาหารคืออร่อยนะห่านย่างนี่คืออร่อยมากๆ soya chicken ก็คืออร่อยนะคะ แต่ว่าความสะอาดคือเป็นศูนย์ ความนั่งสบายก็คือเป็นศูนย์นะคะ ไม่ได้เลยอะแล้วพนักงานอะต้องยอมรับจริงๆ คือจริงๆ เราไม่ได้อยากได้อะไรจากเขาเลย คือไม่ได้อยากได้แบบส่วนลดหรืออะไรอย่างเงี้ย พร้อมจ่ายอยู่แล้ว ไปก็คือพร้อมจ่ายสั่งห่านย่างไปสองจานนะทุกคน พอมาเจออย่างเงี้ยแล้วมันเสียความรู้สึก ถ้าเกิดแบบพนักงาน nice กว่านี้ เหมือนแบบเออ sorry sorry อะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบเออ so sorry นะ แล้วก็คือ take action แบบเนี้ย มันก็น่าจะดีกว่านี้นะทุกคน เพราะว่าซึ่งซุปที่ตักออกมา คือเข้าใจไหมว่าด้วยความเป็นซุปอะเขาไม่ได้ cooking ให้แทบคนเดียวอยู่แล้วหม้อเล็กๆอย่างเงี้ย ซุปมันก็ต้องตักมาจากซุปหม้อใหญ่แล้วเจอแมลงสาบเงี้ยแทบว่าอย่างน้อยคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้เจอเป็นตัว แต่เขาก็ต้องกินน้ำแมลงสาบเข้าไปเข้าใจปะเขาคงไม่มีทางทำซุปหม้อเล็กๆให้แทบแค่คนเดียว คือเท่ากับว่าคนอื่นก็ต้องกินซุปแมลงสาบเหมือนแทบค่ะ เขาน่าจะแบบ take action แล้วก็โอเค รีบเททิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เป็นร้าน Michelin Star นะคะ Michelin Star กับ Michelin Guide ต่างกันนะทุกคน Michelin Star เนี่ยก็คือเขาต้องได้รับเลือกพิเศษ ก็จะมีตั้งแต่ หนึ่ง ดาว สอง ดาว สาม ดาว ในประเทศไทยรู้สึกจะมีแบบร้าน สาม ดาวแค่ร้านเดียวเพิ่งได้ไปนะคะแล้วร้านอื่นๆก็จะเป็นแบบ สอง ดาว หนึ่ง ดาว ซึ่งถือว่าเป็นร้านที่พิเศษมากๆนะทุกคน เพราะฉะนั้นน่ะเขาก็ต้อง keep quality keep ความสะอาดนะคะกรรมการเขาจะมาตรวจสอบเรื่อยๆ โดยไม่บอก ถ้ากรรมการมาตรวจสอบเจอแมลงสาบนี้ก็คือแย่ ซึ่งแท็บก็ได้ส่งอีเมลนะคะ ไปทางมิชลินก็ทำเรื่องร้องเรียนนะคะ คือไม่ได้แบบอยากจะอะไรอะแต่แบบรู้สึกว่ามันไม่แฟร์สำหรับลูกค้าเลยแค่แค่ถามหาคำขอโทษอะก็ยังไม่มีคำขอโทษนะทุกคนต้องแบบเออทำไมไม่ขอโทษ นางถึงบอกเออเออ sorry sorry โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย